<laughs> พยายามจะแสดงอิทธิฤทธิ์กันนะ ไอ้นี่ก็หัวไม่ถึงประตูนะ ไอ้นี่หัวไม่ถึงประตู ไอ้นี่ก็โตเป็นควายแล้วไอ้นี่ก็ไม่กล้าไปไกลจากไอ้นั่นมันก็วู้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 กระโดดกระโดด กูอยู่ถนนกูอยู่ถนนนะกูว่าอะไร <laughs> ค่ะพี่ป้อ แอบนึกถึงภาพเมื่อเช้าพี่ <laughs> ทำไมมันเหมือนกับ แบบต้องยืนคู่กันแล้วว้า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 ว จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆเมื่อเช้าอะ เขายืนคู่กันเหมือน คือไม่ไม่แยกจากกันเลยแล้ว มันเหมือน ตัวเล็กกับตัวโตแล้วมันว้าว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  จริงๆแล้วไม่กล้าเดินผ่านหน้าบ้านเราด้วยนะพอบอกว่ามีกล้องปุ๊บไม่เดินแต่วันก่อนเดินเว้ยวันก่อนเดิน <laughs> มันพยายามกระโดดกระโดดอ่ะ <laughs> เคยเห็นหมาเห่ากำแพงไหมประมาณนั้นเลย ทนายแซมโทรมานะกำลังตรวจสอบคลิปอยู่ค่ะทุกคนนะกำลังตรวจสอบไลฟ์สดกำลังตรวจสอบคลิปอันเมื่อวานวานซืนนะคะ พี่นกพี่วีโวทุกๆคนสวัสดีค่ะ ก็คุยกันแล้วรอนะคะ รอนะ มันต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะว่าทนายก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราส่งเรื่องไปแล้วรับคดีเราโป๊ะทันทีนะคะ ก็จะต้องตรวจสอบแล้วก็มีงานของทนายอยู่แล้วหลายคดีอยู่ด้วยที่ก็ต้องค่อยๆจัดการไป เพราะฉะนั้นพวกเราต้องรู้จักรอนะคะแม่สารอได้ค่ะ แต่ว่าเอ่อทนายเบื้องต้นทนายก็ได้ดูแล้วเอ่อทนายจะเป็นทนายคนเล็กหน่อยก็จะเป็นทนายยศนะคะ ก็ได้ดูคร่าวๆแล้วว่าเออมันไปได้อะไรได้นะคะ น่าจะได้น่าจะโอเค แล้วก็แม่จ๋าจะเอาคลิปในบ้านน่ะ เอาไปร่วมด้วยแล้วก็ต่างๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็จะคุยกับทีมทนายอีกทีนึงนะคะ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบคลิปนะคะ แล้วก็จะดำเนินการแน่นอนนะ ส่วนดำเอ่อตรวจสอบคลิปเสร็จแล้วจะอะไรยังไงน่าจะต้องนัดเจอกันอีกทีนึง แล้วก็คุยกันต่างๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ตามนั้น อืม ขอบคุณค่ะพี่ยุกอดกอดค่ะ มันต้องทนได้ มันต้องทำได้ เราต้องอยู่ได้ เราต้องทำทนได้ เราต้องทำได้พี่นะ อันนี้ยังไม่มีใครเป็น ยังไม่มีใครตาย ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ พี่แตงสวัสดีค่ะ พี่จาม พี่แมงปอ นะ รอหน่อยนะคะ เมื่อกี้โทรหาทนายอยู่ ก็ทั้งมีทั้งประชุม มีทั้งติดเอ่อลูกค้าเขาเรียกว่าลูกความนะ ที่มีงานต่อเนื่องอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นงานเรามันเพิ่งมาเพิ่งส่งไปนะคะ ก็ให้รอหน่อยก็จะมีทนายที่เอ่อช่วยกันดูแลนะคะ ก็จะมีทีมทนายของทนายแซมนะคะกำลังช่วยกันดูแลก็ดูคลิปคร่าวๆอยู่ แต่ว่าต้องดูให้ละเอียดแล้วก็จับประเด็นอะไรต่างๆให้ได้นะคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพวกเราก็รอกันค่ะ พี่พัดขอบคุณค่ะ เพราะความไม่กลัวของน้องนี่แหละที่มันทำให้เกิดแบบนี้ กลัวก็ข่มนะ สู้ก็ข่ม กลัวก็ข่ม มันก็ต้องสู้ละค่ะ นะ ถ้าสู้ก็ตาย ไม่สู้ก็ตายก็สู้ก่อนละวะ นะ ตอนนี้ต้องเอายาพาราไปให้เพื่อนก่อน <laughs> ต้องหาวิธีจัดการนะคะ